มีสองอยู่นี่
นี่อยู่ได้
อืม
อืมพี่ธีก็ช่วยน้องเหรอ
ห้ามจับน้องพีเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จับไม่ได้ น้องพีเอามือออกก่อน อ้าวน้องพีไม่มีโลเลยอ่ะ ข้างใจนะสู้ไหวไหมล่ะ เย้
เจ็บไหมครับ
อู้เอาเอาเป็นไรเป็นไร
ไม่เอาเลย
เอาเอารถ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 เอาเอารถเอารถ นิดนึงเป็นอะไรลูกเป็นอะไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เจ็บกับโลกกับโลกกระบะเนี่ย
มันชนเหรอ มันชนใช่ไหมเจ็บนิดเดียวพ่อเป่าให้เอาเปล่า
ให้ตรงตรงนี้
ให้ให้ทำอะไรทายาไหม เดี๋ยวพ่อเอายามาทาให้เดี๋ยว
ได้
เจ็บตรงไหน
อยู่นี้
ฮึบ ทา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 
วิวีเปิดไฟ
หายยัง
วิวีเปิดให้
ไหนพุงพิธีใหญ่ไหมวันนี้
จิ้งจก
โอ้
จิ้งจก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 
โอ้ยอีไม่กลัว
ไปจับเลยไปจับจิ้งจกแล้วไปจับจิ้งจกมา
ไม่น้องพี่
ไม่เป็นกระจัว
นี่นี่
โอ้ acting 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 acting
เมื่อกี้ไม่กลัวเลยจิ้งจก
acting acting โอ้ acting acting
ไม่
โอ้ acting acting ไปเร็วโอ้หายหายหายโอ้
ใครนะ ทำหน้าแบบเมื่อกี้ให้พ่อดูสิหน้าแบบเมื่อกี้มันยังไงนะ
มันเหมือนมันเหมือนเงาเลยอ่ะ
มันเหมือนอะไรนะ
มันเป็นมันเป็นใครอ่ะ
เป็นใครอ่ะ
ว่าไงพระเอก
ใครอ่ะตกลงเท้าใคร
ตกลงเขาใครครับไปดูเร็ว
ไปคุยอ่ะ ไปคุยอ่ะ
โอ้เท้าคุณย่าเหรอเท้าคุณย่าเหมือนอะไรนะ
เหมือนเงาเลย
เหมือนเงาเหรอ
พี่อาอารมณ์น้องพี่อารมณ์คันนี้พี่ฟ้าอารมณ์คันนี้พี่อารมณ์คันนี้ลุ่มลุ่มเลย
ไหน
วีวีลุ่ม
บิดได้ไหมครับ
ฮะ
บิดได้ไหมครับ
ก็โรมีรถตัดนะ
อ่านี่เป็นล้อตะแล้วเหรอครับ
เฮ้
ไม่เห็นมีที่ตะเลยครับ
ไม่เห็นมีที่ตัดเลย แต่น้องพี่ไปเอาดีที่ที่ที่เราไปเรียกกูจะเถอะกูจะเถอะที่นี้
ด้วยพี่ธี
ดีวิธีเรียกลูกสะบัด เรียกเรียก ขึ้นอันนี้มา
อุ้ย ตกใจหมด
ยกกับยกยาวเลยมา
ล้นลายนะลูก
ลูกยาวเลย
ยาวมากเลยอ่ะ
ยาวมาก
เขาขับเขาจะขับไปไหน
แล้วเราจะไปโรงเรียน
เหรอโรงเรียนมีอะไรดูมั่ง
อ้าวทำไมพี่ฟ้าไม่ขับตัวอันนี้แล้วอ่ะ
ไหนคะอันนี้เหรอคะ อืม
นี่น้องพีมีอันนี้ด้วยข้างหลังน้องพีมีอันนี้ด้วย
มีอะไรล่ะคะ
เออทำไมอันนี้เขาหมูมาทางนี้ไม่ได้
พี่ฟ้าพี่ฟ้า
ครับผม
มาแล้วมาแล้วทางนี้ทางนี้ทำไมเขาหมูมาทาง
พี่อา
อ๋อไม่
นี้ไม่ได้
ครับ
ไปเขาไม่ได้ฟ้าทำไมทำไมเขาไว้เตอร์คันนี้เขาหมูมาทางนี้ไม่ได้
หมุนได้ค่ะ
ทำไมเขาหมูมาทางนี้ไม่ได้
นี่ไงค่ะอ๋อหมุนไม่ได้เหรอคะ นี่ฝั่งนี้ไง
นี่อยู่ได้
อืม
อืมพี่ทีก็ช่วยน้องเหรอ
ห้ามจับน้องพีเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จับไม่ได้ น้องพีเอามือออกก่อน อ้าวน้องพีไม่มีโลเลยอ่ะ
ไม่ใช่เอาก็
มีมีให้ให้น้องเล่น
ไม่ได้ได้โลของคู่
ฮะ
คู่ ไม่ได้
แลกกันไง เนี่ยน้องพีเล่นอยู่เออเห็นไหมน้องพีได้เล่นแล้วอ่ะยกเลย
อีน้องพีเอานี่
ยกได้ไหม
พี่ฟ้าน้องพี่เทดีลงมาเลย
โอ้พี่พาไปเอาดิ้งดีกว่าพี่ตีไปเอาดิ้งกันครับ ขอดิ้งหน่อยครับ
พี่ไม่ใช่อย่างนี้พี่ฟ้าจะทำอย่างนี้ น้องพี่ไม่ให้ดีแล้ว
โอ้ทำไมล่ะคะ
เท เท เท
เทอะไร
ต่อ รถคันนี้คันใหญ่นะสู้ไหวไหมล่ะ เย
เจ็บไหม้คะ
อู้เอาเอาเป็นไรเป็นไร
แล้วเจ็บ
อ่าอ่ารถเอารถเอารถเอารถอ่าเอารถเอารถ นิดนึงเป็นอะไรลูกเป็นอะไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เก็บกับรถกับรถกระบะเนี่ย
มันชนเหรอ มันชนใช่ไหม ไม่เป็นไรลูกไกลหัวใจเจ็บนิดเดียวพ่อเป่าให้เอาเปล่า
ให้ดู
ให้ให้ทำอะไรทายาไหม
ตรงนี้
เดี๋ยวพ่อเอายามาทาให้เดี๋ยว
ได้
อ่า
เจอตรงนู้น
ฮะ
ดูรู้
อะไร
เยอะอยู่นู่น
อ่างั้นไปหยิบยามาปะไปหยิบยามาให้พ่อหน่อยปะเดี๋ยวพ่อทาให้ รู้อีกนะ
เอาทำไมพี่จีเขาปีเก้าอี้ไปอ่ะ
พี่เขาไปหยิบยาไง
น้องพี่ไปหยิบน้องพี่
พี่จะไปช่วยเหรอ เอ๊ะไม่ใช่แล้วนะไม่ใช่ยา เฮ้ยเฮ้ย
นี่อะไรเนี่ย
นี่ช็อกโกแลตโนโนไม่เล่น
ขอกินด้วยได้ไหม
กินไปแล้วไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวพ่อให้กินเอาลงลงลงมาเดี๋ยวพ่อหยิบยาให้
นี่สไปเดอร์
อ่ามายายาอยู่นี่แล้วมามาเร็วเร็วเร็วมาหาพ่อเร็ว ลงมาลงมา หนูไม่เจ็บแล้วมั้ง
นี่อะไรตัวอะไรอ่ะ
จะลงมายัง อืม อ่ายามายายา
ก็ไม่อยากเอาจะ
อ่ายายามามาอาทาหน่อยไหนเจ็บตรงไหน
อยู่นี่
มันเป็นยังไงมันโอ้ย
ฮึบทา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 
วิวีเปิดไฟ
หายยัง
วิวีเปิดให้
อืมปิดได้ไหมลูกปิดให้พ่อหน่อย
ตัวอะไร ช่วยได้ทันที
เสร็จยัง
เฮ้
เอ๊ะปิดหน่อยสิ โอ้ยโอ้ยอะไร ปิดยัง
อ๋อกระจัว
ปิดได้แล้ว
แค่ตัวนี้เองกลัวอะไร
ตัว มันเป็นตัวอะไร
อะไรหรอ
โอ้ยแบบไปแกล้งกลัว
ไหน
กระจัว
ไหนกระจัว
หนู
ไหนลองไปหยิบดิ
นี่ในบ้านจริงวะเนี่ย เนี่ยโตยาว
เนี่ยเหรออันนี้เหรอ
อันนี้เหรอ อันนี้เหรอพระพี่
ไหนไหนพระพี่ดึงออกมาสิเร็วพระพี่ดึงให้พ่อหน่อย
พระพี่ดึงสิลูกนี่ไงพระพี่อยากเห็นว่าเป็นอะไรใช่ไหม
พระพี่ดึงให้พ่อหน่อย พระพี่ดึงให้พ่อหน่อยนะ โอ้ย พระพี่ไปไหน จัดการเลยเอาเอาแมงสาบมาปล่อยเลยเอากระจัวมาปล่อยเลยใส่เลย
นี่คือกลัวจริงๆหรือกลัวการแสดงอะลูก
กลัวการแสดงแน่นอน
วันนี้รับบทปกติเขาไม่กลัวนะ เขาสนุกนะ
พี่มา
มา มา เขามาแล้วตุ่ทำท่าจะอุ้มเขาขึ้นใช่ไหมแล้วตุ่ก็อุ้มขึ้นมาแล้วก็
อ่ะ ไหนดึงสิ
ไม่เอาไม่
ดึงหน่อยดึงหน่อย
ทำเป็นเมื่อเช้ามาแกล้งป้าหนูอยู่เลย
ดึงหน่อยดึงหน่อย
น่ากลัว
โอ
ไม่น่าก้ลัวเห็นไหม
น่ากลัวเลยเหรอไหนดึงสิ
เอาขว้างทิ้งไปแล้ว
มีแบบอะไร
ขว้างมาแล้ว
เอ้ยทำไมน่ากลัว
สไปเดอร์อะไร
ตัวอะไรนะ
กับไฟเตอร์ กระจัวกระจัวน้องพี่เรียกมันกระจัวลูก
กลัวกลัวกระตัวกลัวกระ
มันเรียก cockroach
กระจัว
ตัว
กระจัวเทคง่ายกว่าของผม
cockroach แล้ว
ไม่มี
กระจัวกระจัว
ไม่นะไม่มีเลย
สามีพยายามสอนแต่ที่ใหม่ก็กระจัวกระจัว
ไม่
กระจัวมันเรียกกระจัวน้องพี
กลัวกระตัว
เดี๋ยวต้องให้ลูก
ให้ลูกอัด
กลัวกระจัวเหรอ
ไม่มีเลย
เสียงอะรู้ใช่ไหม
แต่มามีไม่กลัว
กลัวกระจัวนะพี่แบบมีไม่กลัวกระจัว
นี่
โอ้
นะมันมีกลัวแค่จิ้งจก
กระเป๋านี่สีอะไรครับ
ชิเละ
สีเลด
ทำไมอะไร
อ่าขอบคุณครับ แล้วเสื้อเสื้อพิธีสีอะไรครับวันนี้
นี่ บลู
สีบลูแล้วมีขนมเค้กด้วยไหมครับ อยู่ไหนครับ
นี่
ไหน
นี่
หรอ
เอ๊ะ
อุ้ย
ขอกินหน่อยดิแล้วพุง
จริงด้วย
ขอกินได้ไหม
พี่ธีอยู่ไหนครับพุงพี่ธีอยู่ไหน
เอ๊ะจ้า
พี่ธีมีพุงไหมวันนี้
ไหนพุงพิธีใหญ่ไหมวันนี้
จิ้งจก
โอ้
จิ้งจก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 
โอ้ยอีไม่กลัว
ไปจับเลยไปจับจิ้งจกแล้วไปจับจิ้งจกมา
อย่างนี้มันไปแล้ว
กลัวแล้ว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 
อ่ะ
ไอ้
จิ้งจกตามไม่ทาเลย
ก็กลัวการแสดง
ไม่เห็นกลัวเลยเนาะเออไม่เห็นกลัวเลยไม่เห็นกลัวเลยไม่เห็นจะกลัวเลย
กลัวไหม
มีนกพี่สู้เอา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 
นี่นี่นี่ไม่มีกระจัวกระจัว
มีนกพี่
ไม่มีกระจัว
นี่นี่
คุยยังเลยล่ะเรา
โทรศัพท์พี่ใหม่มาเหรอลูก
เคี่ยงใส่เลย
จัดการเลยจัดการน้องพี่เดี๋ยวพ่อล็อกให้พ่อล็อกน้องพีไว้
น้องอีใหม่มาแล้วอีใหม่มาแล้วน้องพี่จะเอากระจัวหรือเอาจิ้งจก น้องพี่ครับ
ใคร
โอ้ acting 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 acting
เกิดจะ กลัว เมื่อกี้ไม่กลัวเลยจิ้งจก
acting acting โอ้ acting acting
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวชาวเน็ตเขามาว่าอีใหม่เดี๋ยวมันก็จะยอม
acting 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 จัดการ
ไม่
โอ้ acting acting ไปเร็วโอ้หายหายหายโอ้ไม่เอาไม่เอาเลิกร้องไม่เอาลูก
กลัวแล้วอ่ะ
ไม่กลัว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  ไม่กลัวไม่กลัวหาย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 
โอ้ยไม่ขอโทษ
หาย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 
อีใหม่ผิดไปแล้ว
หายหายโอ
ไอ้ใหม่
้
ยังไงลูกมามาหามามีมาหามามี
เก็บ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 
หามามีเนี่ย
เป็นอะไร เป็นอะไรไหนพูดสิ
ร้องไห้ต้องทายอย่างนี้
นี่ไง
อ่ะอ่ะพิธีทายาพิธีทายาพิธีทายา
เป็นอะไรไหนไหนไหนพูดสิเป็นอะไร เป็นอะไรครับ
พิธีทายาให้น้องพีไป
น้องพี่เป็นอะไรไหนพูดสิ น้องพี่เป็นอะไรไหนพูดสิ
โอ้ร้องไห้เลยอยู่ดีเนาะ
กลัวเขากลัวอะไร กลัวจิ้งจกอ่ะ
กลัวหนู
อันนี้เหรอ
เขาเขาแกล้งน้องพีเขาแกล้งน้องพีด้วย
น้องพี่กลัวตัวไหนลูก
กลัวตัวหนูสองตัวเลย
ตัวนี้ด้วยเหรอ
ตัวนี้ด้วย
ตัวนี้ก็กลัวเหรอลูกกลัวไหม
กลัว
กลัวตัวนี้ก็กลัวเหรอ
แล้วเมื่อกี้ร้องไห้เป็น acting หรือว่าเป็นแบบความรู้สึกจริง
เป็นความรู้สึกจริงๆหรือเป็นการแสดงลูก
ไม่ไม่เอา
แต่เวลาหนูเอาไปแกล้งคนอื่นน่ะทำไมหนูไม่เห็นกลัวเลยอะครับ
ใครใจร้าย ใครใจร้ายครับ ใครใจร้ายครับใครใจร้ายกับน้องพีครับ
อีไม่
<laughs>
ตกลงอีใหม่อีใหม่ใจร้ายเหรอครับแต่ก็สวยใช่ไหม
สวยเพราะอะไร
ๆสวยเหรอลองคิดอีกที
อุ้ยเดี๋ยวหางขาด
ฮะใช่ไหมครับน้องพี
หางที่ตกที่มหามามี
อ่าอ่าอ่ายังแบบนี้ยังไม่เห็นร้องไห้เลย
อ่ะ มีไม่ร้องไห้เลย
มามี
ไม่กลัวหรอก
เดี๋ยวไม่เปิดไม่ได้เลย
มามาอีใหม่เปิดให้อีใหม่เปิดให้โอ้ย
เอ อไม่ทายาให้น้อง
อ๋อจะมาทายาให้เหรอ
อ่า
มีนะ
อ่าอ่า
เจ็บไหม
ทาให้น้องพีเหรออ่ะ
อ่าไป
เจ็บค่ะ
มา ไหนจะไปทาตรงไหน
อ่าน้องพีเจ็บตรงไหนพี่ธีมาแล้ว
ต่อให้คุณนี้หน่อย โอ้
เอ้า
เจ็บตรงไหนครับ
ให้พี่ธีทาให้หนูชี้เจ็บตรงไหน
ทาตาอีกนะอ่าแล้วก็เดี๋ยวคราวนี้ร้องไห้จริงๆละ
อ๋อทายาให้น้อง
โอ้ไหนทาตรงตรงที่ยุงกัดสิ น้องทาให้พี่ธีหน่อย
ลองทาให้พี่ธีหน่อยที่พี่ธียุงกัดที่หน้าหนูเห็นไหม
พี่ธียุงกัดเนี่ยเนี่ยเนี่ยไหนทาที่
อุ้ยหนูจิ้มเยอะไปลูกเดี๋ยวพี่แสบอ่ะทาเบาๆนะพี่ธีหันให้น้องหน่อยน้องทายาให้ โอ้เขารู้ด้วยนะน้องทายานะ
เออ
ยี่ใหม่ก็โดนยุงกัดมีใครจะทาให้ยี่ใหม่ไหม
เต็มหน้าเลยลูกเอาไปทาไป
คนที่อยู่ตรงนี้ลูกอยู่ตรงนี้
ดูดีๆนะยุงกัดหรือสิว
ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ไปเข้าห้องน้ำ
ขอบคุณครับ โอ้โหทายาด้วย
โอ้ดีกัน หายกดหายกดอีใหม่ยัง
หายโกรธยี่ใหม่ยังครับ
โอ้ยหนูหนูอย่าไปทาใกล้ๆตาเยอะดูเดี๋ยวหนูแสบตา
หาย
พี่หายโกรธยี่ใหม่แล้วใช่ไหม
นี่ มีวิธีแก้ตรงนี้
หายกอดอีใหม่หน่อยกอดอีใหม่หายแล้วค่ะ
โอ้ยี่ใหม่ขอโทษนะครับ
นี่ล็อกปะ
หายแล้ว
เอ้า
พอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแสบตาพอแล้วลูกเอาแต่พอดีเนอะ
แสบแล้วลูกพอแล้ว
นี่ลูกกระบะ
เออ
อ่าแล้วกระบะน้องพีไปไหน
เอ้าไอ้นี่ ตัวเป้าอะไร ตัวอะไรตัวเป้า
กลัวเปล่าวะเก็บไปแล้วพ่อเก็บให้มา
ที่ไหน
เก็บไป เก็บเก็บไปแล้ว
ที่ไหน
หายไปแล้ว
หายไปไหน
ไป ไป